ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นางสาวหาทำนะคะ ซึ่ง อี พี นี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าจะมาเจอน้องน้ำผึ้งใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยน้องน้ำผึ้งเนี่ยกำน่าจะกำลังลงจากเครื่องบินนะคะ เพราะว่าอ่าน้องอยู่เชียงใหม่นะคะ บางทีน้องต้องเดินทางมากรุงเทพด้วย กรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ก็เลยน่าจะอาจจะกำลังอ่าไฟเลนะคะ วันนี้กิฟก็เลยอาจจะมาแชร์ขำๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่กิฟไปประกวดมานะคะ ที่มิสสงกรานต์ดิจิทัล ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ จากเพจนางสาวหาทำค่ะ ที่มอบให้กิฟนะคะ ทั้งกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ซึ่งการประกวดของเราอะค่ะในครั้งนี้เนี่ยเราก็เป็นมิสสงกรานต์ดิจิทัลใช่ไหมคะ ในเมื่อมันมีคำว่าดิจิทัลเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความรู้เรื่องดิจิทัล คือเราต้องตอบคำถามค่ะ สามสิบ วินะคะ ในการที่เหมือนสมมติเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นคำ keyword เกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งแบบตอนแรกค่ะคือยากมาก คือเอาจริงๆนะคะ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยบางทีถ้าเราจะพูด สามสิบ วิให้คนเข้าใจอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะคะ อย่างตัวแรกเลยที่วันนี้กิฟจะมาแบบอาจจะมาแลกเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆกันมากกว่านะคะว่าเอ๊ะตัวสิ่งที่เราแชร์ไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อย่างตัวกิฟเนี่ยได้คำว่า TikTok คือซึ่งแบบว่า TikTok กิฟได้อะค่ะ คือมันก็สามารถตอบได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ก็คือตอบได้ทั้งในมุมมองที่เป็นแบบ Influencer หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะตอบเป็นช่องทางในการหารายได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่ง keyword ที่กิฟได้เนี่ยมีหลากหลายคำมากเลย ตอนนี้ถ้าใครที่โอเค สวัสดีนะคะพี่จอย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณเล็กนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้นะคะ กิฟอาจจะมาพูดคุยก่อนระหว่างรอน้องน้ำผึ้งนะคะ เผื่อว่าน้องน้ำผึ้งลง flight ทันนะคะ แล้วกลับมาจอยกันได้นะคะ โอเค ก็ตอนระหว่างนี้ค่ะ กิฟก็ขอเล่าก่อน ส่วน keyword ที่กิฟได้อะค่ะ มันก็จะเป็นแบบเรื่อง TikTok ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันมี ยี่สิบ keyword ที่เขาเตรียมไว้นะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยก็คือเป็น เอ็น เอฟ ที นะคะ อันที่สองเนี่ยก็คือ Bitcoin อันที่สาม Token อันที่สี่แม่สีตางนะคะ อันที่ห้า TikTok อันที่หก Digital นะคะ อันที่เจ็ดนะคะคือ Hackathon นะคะ แล้วก็อันที่แปดเนี่ยคือ e-sport นะคะ อันที่เก้า Metaverse ค่ะ อันที่สิบ เกม เกมมีเฟ เกม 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 เกมฟรีเหรอ เกมอะไรนะ อ่านไม่ออกแล้วช่างมัน ลืม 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 คือต่อมาค่ะก็เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็เป็น Digital Possibility นะคะ ตอนนี้คืออ่านหลายจอมากนะคะคุณผู้ชม คืออาจจะแบบว่า งงๆนิดนึงนะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ นะคะ แล้วก็เป็น Smart City Miss Fabulous นะคะ Miss Fabulous เนี่ยก็คือเหมือนแนวแนว Miss Fabulous นะคะ อันนี้เนี่ยคือหลายๆคนอาจจะรู้จักนะ คือมันเป็นการประกวดนางงามนะคะ ที่เหมือนทางคุณไบรตันเนี่ยเขาเขาเขาสร้างสร้างมาใหม่นะคะ ให้เหมือนการประกวดเนี่ยมันน่าสนใจขึ้น มันเป็นเหมือน reality นะคะ มากกว่า โอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ Logistics นะคะ แล้วก็ Smart Farm แล้วก็สุดท้ายเลยเป็น Tourism แล้วก็ Power Puff Gay นะคะ สุดท้าย Soft Power ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าเอาเป็นแบบว่ากระแสสุดก็คืออาจจะเป็นเรื่อง Soft Power คือ Soft Power ค่ะ จะแยกให้ออก คือสมัยก่อนเนี่ย มันจะมี Hard กับ Soft Power ตัวแรกแบบตอบขำๆเลยนะคะ คือ Hard Power มันเป็นเหมือนการใช้อำนาจอะ ใช้แบบพลัง แนวๆที่กิฟเคยอ่านมานะ แต่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นแบบยังไงนะคะ ก็สามารถแชร์กันได้ แล้วก็ถ้าเป็น Soft Power ค่ะ มัน มันจะเป็นแนวๆสไตล์ที่เหมือนที่พี่มิลลิทำอะค่ะ แนวๆที่มันแบบเข้าถึงคนได้ง่ายผ่านจาก อินฟลูเอนเซอร์ คือผ่านจากการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าแบบที่พี่ลิซ่าทำอย่างเงี้ยค่ะ แบบใส่ชฎา ชฎาขายดีไปเลย คือเราไม่ได้ใช้อำนาจหรือการบังคับกดดันเพื่อให้เกิดพลังตัวนี้ค่ะ มันเป็นแบบพลังที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่มันสอดแทรกเข้าไปในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการที่เราแบบอาจจะฟังผ่านเพลง ฟังผ่านศิลปินต่างๆนะคะ โอเค ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ วันนี้กิ๊บอาจจะพูดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าแก้แบบว่าเดี๋ยวกิ๊บจะพาน้องน้ำผึ้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เชื่อว่านางสาวหาธรรมของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีความเป็นแบบคนหาธรรมนิดนึง ก็คือวุ่นวายกับชีวิตนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนค่ะแบบเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนกว่า คือที่เราหาทำเนี่ยเราก็อาจจะมี passion หลายอย่าง แล้วเราก็อยากที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ แบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ สักวันหนึ่งอะค่ะ เราก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ต่อมานะคะ อันที่อาจจะตอบ ตอบได้บ้างนะคะ ก็เกี่ยวกับ Digital Possibility อันนี้มัน มันเหมือนเป็นความเป็นไปได้ของดิจิทัลอะค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแบบเหมือนแบบทุกวันนี้ที่แบบเฮ้ยมีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ต มี MacBook คอมพิวเตอร์ หรือว่ามี Apple Watch ใช่ไหมคะ คือสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีขนาดนี้ แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนเทคโนโลยีมันกลายเป็น Digital Possibility ก็คือสามารถเป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว แบบหลายๆคนอาจจะเคยสงสัยว่าเฮ้ยมันสมัยก่อนมันไม่เคยมี Metaverse มันไม่เคยมีการแบบ Conference Meeting ออนไลน์ ทุกคนต้องไปเจอกันแบบ Face to Face เท่านั้น ดังนั้นนะคะคือตอนนี้ทุกอย่างเป็น มันเป็น เป็นไปได้แน่นอน คือมันไม่มีอะไรเป็นไปได้บนโลกนี้นะคะ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในเรื่องความเป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะเกี่ยวกับเรื่อง อ่า Hackathon บ้าง คือกิฟเคยได้มีโอกาสไปทำพิธีกร Hackathon นะคะ ก็ ก็มันเป็นเหมือน Hack นะคะบวกมาราธอนคือเหมือนการที่ hack เนี่ยเราอาจจะเข้าแข่งขันกันทำอะไรสักอย่างเป็นอ่า prototype เป็น product หรือสร้างเป็นแบบว่าธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็มาราธอนมันเหมือนแบบจำกัดด้วยเวลานะคะซึ่ง Hackathon บางทีเนี่ยโห one day ทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็มีคือมันก็ทำให้เราได้สามารถ challenge ตัวเองนะคะแล้วก็มี get idea กับทีมใหม่ๆนะคะเราก็ได้รู้ด้านธุรกิจนะคะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อหลายอย่างนะคะก็ต้องลองดูโอเคตอนนี้เหมือนน้องน้ำผึ้งน่าจะ landing แล้วนะคะ โอเค คือวันนี้นะคะเป็นวันเดียวกับที่น้องน้ำผึ้งนะคะไป Clubhouse มาค่ะ ก็คือน้องได้ช่วย Clubhouse นะคะของสมาคมไทย ไอ โอ ที ในอนาคตนะคะ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมในช่วงช่วงแรกนะคะที่แบบว่าอาจจะแบบว่ามีกิฟคนเดียว แต่เดี๋ยวน้องน้ำผึ้งกำลังเข้ามาแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะกิฟจะพาน้องน้ำผึ้งมาแนะนำตัวกันดีกว่า ที่จะมาร่วมจอยในเพจนางสาวหาทำของเรานะคะ ก็อยากจะโปรโมทน้องนะคะ รุ่นต่อไปคือบางทีเราได้รับโอกาสแล้วอะค่ะ คือกิฟก็ไม่อยากแบบที่จะมีโอกาสอยู่คนเดียว อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสด้วยนะคะ เพราะว่าโอกาสเนี่ยเป็นสิ่งมีค่านะคะสำหรับทุกคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอน้องน้ำผึ้งสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่น้องก็ อ่าอย่างที่บอกค่ะว่าน้องเนี่ยได้เป็นตัวแทนนะคะของการที่จะได้เป็น moderator ในสมาคมไทย ไอ โอ ที นะคะ ก็เกี่ยวกับ Internet of Things นะคะ อินเทอร์เน็ตแบบ for everything ทุกอย่างนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี สามารถที่จะรับชมติดตาม Clubhouse ได้นะคะ ก็จะมี Clubhouse นะคะ ช่วงทุกวันพุธนะคะ โอเค เดี๋ยวรอน้องน้ำผึ้งสักครู่เดียวนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทั้งสี่ท่านนี่มีใครบ้างคะ เดี๋ยวขอแบบคุยกับกิฟหน่อยได้ไหมคะว่า เอ๊ะ คุณเล็กหรือเปล่า ห้าท่านมีใครบ้างคะ อยากคุยด้วยนะคะ วันนี้เหงาจริงๆค่ะ บาง บางทีตอนแรกที่สร้างเพจนางสาวหาทำมานะ คือพูดจากใจเลยว่าคือเกิดมาจากเหงา คือเหงาในช่วงโควิดที่แบบเฮ้ยไม่มีเพื่อนเลยเราแบบต้องเราเป็นคนชอบไปค่าย ชอบไปเจอผู้คนใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมีโควิดเนี่ยเราไม่ได้ไปเจอใคร เราก็เลยสร้างแบบเพจนางสาวหาทำขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากจะแบบเฮ้ย enjoy เวลาที่เราเหงาหรือเวลาที่ อ่า เพื่อนๆเนี่ยอยากจะพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาคุยกันได้หรือว่ามาจอยกันได้นะคะ พี่ อ่า ตัวกิฟเองเนี่ยก็เลยสร้างเพจนางสาวหาทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยที่แบบติดตามกิฟตลอดนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับนะคะ น้องน้ำผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมาก สวัสดีค่ะ
<laughs>
มาแล้ว เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอทำความรู้จักน้องน้ำผึ้งก่อน เดี๋ยวให้น้องน้ำผึ้งแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ่อน้องน้ำผึ้งนะคะ นางสาวการธีราเตชะพัฒนากุลค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่คณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เลิศมาก สาวเชียงใหม่นะคะ ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าน้องน้ำผึ้งเนี่ยเคยได้รับตำแหน่งอะไรมาบ้าง ไหนลอง ลองแบบแชร์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
เอ่อตำแหน่งที่ได้รับจากการประกวดนะคะ ก็จะมีเอ่อนางสาวถิ่นสยามจังหวัดตราด สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อา แล้วยังไงต่อคะ ก็มีหลายตำแหน่งที่น้องทำนะ คือรู้สึกว่าน้องเคยทำงานอาสาด้วย เกี่ยวกับอะไรคะน้ำผึ้ง?
เอ่อที่จริงแล้วน้ำผึ้งจะมันจะมีช่วงตอนอ่ามัธยมก่อนขึ้นมหาวิทยาลัยอะค่ะน้ำผึ้งจะมีในส่วนของทางด้านวิชาการนะคะก็จะมีการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ของทางโรงเรียนเก่าอะค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น speaker ในงานประชุมนานาชาติของอ่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ค่ะซึ่งในตอนนั้นเขาจะทำโครงการในส่วนของ I Belong อะค่ะ
อา ก็คือน้องเนี่ยโพรไฟล์น่าสนใจมากนะคะ สวัสดีพี่น็อตนะคะ สวัสดีคุณเล็กนะคะ สวัสดีนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ พี่ฟรองก์ด้วย โอเค ก็วันนี้คือตอนแรกอะกิ๊บเซอร์ไพรส์มาก คือน้องน้ำผึ้งเป็นคนน่ารักมากนะคะ คือกิ๊บแบบเป็นนางสาวหาทำ คือเอาจริงๆกิ๊บก็ไม่ได้เป็นคนเก่งหรือดีหรือเป็นพิธีกรที่แบบ perfect นะ แต่ว่าแค่อยากจะรู้สึกว่าเปิดโอกาส เปิดช่องทางให้คนอื่นมากขึ้น แล้วน้องน้ำผึ้งอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เราเห็นแววในตัว คือหลาย ๆ คนบอกว่าน้องน้ำผึ้งเนี่ยตอบคำถามฟาดมากคุณผู้ชม คือแบบว่าตอบคำถามดี แล้วเหมือนตัวเราเนี่ยก็เห็น
ขอบคุณค่ะ
เลิศ คือตัวเราก็เห็นแววน้องนะคะ กิ๊บก็เลยลองส่งโปรไฟล์น้องเนี่ยเข้าไปในสมาคมไทย ไอ โอ ที นะคะ แล้วน้องเนี่ยก็เหมือนแบบได้ ตอนแรกพี่คิดว่าหนูบินอยู่ ตอนแรกพี่ พี่เห็นใน Story ไอ จี คิดว่าแบบว่าบินน่าจะแบบนานแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าสรุปแล้ว แล้วน้องก็คือไปฟัง Clubhouse มา อ่ะไหนลองแชร์หน่อยว่า Clubhouse เป็นยังไงบ้างที่ไปฟังมา ยากไหม ไอ โอ ที ที่เราต้องแบบไปเป็น Moderator อือฮึ
เอ่อต้องบอกเลยว่ายากมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่น้ำผึ้งยังไม่เคยได้ศึกษายังไม่เคยได้อ่าศึกษาความรู้ในเชิงลึกอะค่ะซึ่งเป็นอย่างคำว่า Sandbox เงี้ยค่ะที่น้ำผึ้งได้ยินมาก็คือในซีรีส์ที่เราดังๆกันที่เราได้ยินจากเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราไปนั่งฟังเขาจริงๆแล้วมันคือโครงการหนึ่งที่เขาพยายามที่จะผลักดันให้อ่าทางนักศึกษาเยาวชนรุ่นใหม่อะค่ะได้สามารถเป็นนักธุรกิจมือใหม่สามารถนำแนวคิดต่างๆที่เราอยากจะพัฒนาเนี่ยค่ะในเชิงของ
อา
ทางวิศวกรรมต่างๆเข้ามาเสริมด้วยเพื่อที่จะผลักดันให้กลายเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่สามารถพัฒนาศักยภาพของผู้คนได้ค่ะ
ใช่มันก็จะเป็นแนว
ซึ่งก็
ๆ สตาร์ตอัปหน่อย ๆ ใช่ไหม แนว ๆ เรื่องสตาร์ตอัป
ใช่ค่ะ
ที่ อืม สนุกไหม สนุกไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ แบบ อือฮึ
สนุกค่ะ นั่ง นั่งฟังไปแล้วก็รู้สึกว่า อ๋อ มันมีหลายมุมมองที่เราสามารถผลักดันให้เยาวชนรุ่นใหม่เราเนี่ยสามารถก้าวไปสู่ อ่า ในโลกของยุคอนาคตที่หลาย ๆ ประเทศเขาดำเนินไปแล้ว แต่ประเทศไทยเรายังขาดแคลนอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจากที่น้ำผึ้งฟังมาก็จะรู้สึกว่า ที่จริงเราไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของความรู้ เราไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของทรัพยากร แต่เพียงแค่มันยังไม่มี อ่า สถานที่ใดที่สามารถรองรับความเสี่ยงในการที่เราจะลงมือทำอะค่ะ เพราะว่าในการทำโครงการต่าง ๆ หรือว่าการทำงานวิจัยต่าง ๆ หรือทำ
อือฮึ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ น่าจะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ก็เมื่อกี้คำว่า Sandbox ก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม คือเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่สำคัญนะ คือถ้าเราแบบไม่มีพื้นที่เนี่ย มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อา มาแล้วน้ำผึ้ง ค่ะ ยังไงต่อนะคะเมื่อกี้ต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ถึง ถึงไหนแล้วนะคะ <chuckles>
ถึง อ่า เรื่อง อ่า การที่เราพูดถึง Sandbox ก่อน อา
อืม ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่ให้เรารองรับในการให้เราลอง ลองลงมือทำอะค่ะ มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะกล้าลงทุนในความเสี่ยงต่าง ๆ แล้วก็พัฒนาอาชีพ เอ๊ย พัฒนาศักยภาพของเราไป ไปเรื่อย ๆ อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา อย่างเป็นโครงการเนี้ยค่ะ จะเป็นโครงการที่เหมือนคอยสนับสนุน มี mentor มีแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคะ แบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่าง ๆ เข้ามาให้คำแนะนำอะค่ะ ซึ่งก็ถือ ถือว่าเป็น stage หนึ่งที่สำหรับ อ่า นักธุรกิจใหม่ ๆ หรือว่าเยาวชนแบบเราเนี่ยค่ะ ที่อยากจะเริ่มต้นลงมือทำสตาร์ตอัป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ดีมาก
อืม
ๆ เลยสำหรับคนที่สนใจในเรื่องเนี้ยค่ะ
อา เข้าใจ เลิศนะ ถือว่าน้องน้ำผึ้ง recap ได้เร็วนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะน้องไม่ได้อยู่สายเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยนะคุณผู้ชม คือน้องอยู่สายเกี่ยวกับอะไรนะ สายเกี่ยวกับการแพทย์สายเกี่ยวกับแบบเออวิทยาศาสตร์สุขภาพ
วิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ค่ะ
คือมันไม่เกี่ยวกันเลย แต่ว่า เอ่อ กิ๊ฟรู้สึกว่ามันเป็นช่องทางที่ดีสำหรับน้องนะคะ ไปต่อได้นะคะ แล้วอยากรู้ต่อ คือน้ำผึ้งแบบมี มี passion อะไรบ้างคะ แบบว่าในการแบบ เออ อยากจะทำอะไร หรือว่า เออ อยากจะ ทำไมถึงแบบอยากมาจอยเกี่ยวกับแบบการเป็นพิธีกร หรือการเข้ามาอยู่ในนางสาวหาทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือน้ำผึ้งเป็นคนหนึ่งเลย อ่า เท้าความก่อนเลย คือก่อนหน้านี้น้ำผึ้งไม่มีสัญชาติไทยค่ะ คือแบบว่าเราพลาดโอกาสในการทำกิจกรรมหลาย
อืม
ๆ อย่างที่ ที่เราอยากจะทำ อย่างเช่น การประกวดนางงาม การประกวด อ่า ต่าง ๆ หรือว่าแม้กระทั่งการสอบเข้าสิ่งที่เราอยากจะทำ อย่างเช่น คณะแพทย์ คือน้ำผึ้งเคยเป็น อยาก อยากเป็นแพทย์มาก่อนนะคะ แต่ว่าเราไม่มีสัญชาติไทย ณ ตอนนั้นก็เลยไม่สามารถสอบได้ แล้วก็พอเราไม่มีสัญชาติอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำผึ้งรู้สึกว่าเก็บกด มันมีหลายอย่างที่เราอยากจะทำนะ แต่มันจำกัดด้วยคำว่าสัญชาติ มันก็เลยทำให้น้ำผึ้งพอได้รับมาแล้วเนี่ย น้ำผึ้งก็อยากจะทำทุกอย่างเลยที่ตัวเองพลาดไปอะค่ะ ซึ่งมันก็มีทั้งการประกวดนางงาม การสอบชิงทุนต่าง ๆ การเตรียมตัว การทำนู่นนี่นั่นที่ ที่มันรู้สึกว่ามันต้องทำนะสำหรับเรา เรามีโอกาสที่จะทำ แล้วก็ในเรื่องของพิธีกร คือน้ำผึ้งเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากชอบพูด ชอบ อ่า พาทุกคน enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนอยู่มา อ่า ตอนอยู่โรงเรียนคุณครูเขาก็แบบมียื่นโอกาสให้เพื่อที่ให้เราจะลองไปเป็นพิธีกรดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเราได้ทำเราก็รู้สึกว่าใช่นะ มันคืองานของเรา มันคือสิ่งที่เราชื่นชอบ แล้วมันก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเราทำแล้วมันรู้สึกเป็นตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะสานต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
โอ้โฮ พี่ประทับใจมาก คือตอนแรกอะ คือเราแบบ เรา เรารู้สึกแบบว่าเรื่องสัญชาติอะมันสำคัญมากเลยนะ คือเราก็เคยไปช่วยเด็กแบบที่อยู่แบบ อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเจอกับตัวอะ แล้วแบบน้ำผึ้งเป็นคนที่เราแบบรู้จักแล้วก็สนิทอะ คือคุณผู้ชม คือมันพีกมาก แล้วคือแบบพี่เชื่อว่าน้ำผึ้งจะเป็นกระบอกเสียงให้กับใครหลาย ๆ คนได้อย่างแน่นอนอะ คือในการที่เรามาเป็นพิธีกร หรือเราประกวดนางงาม อย่างเงี้ย เราเป็นกระบอกเสียง กระบอกเสียงใหญ่เลยแหละที่จะช่วยให้ทุกคนแบบได้รับแบบสัญชาติ หรือว่าได้รับความเท่าเทียมนะคะ แบบหลาย หลายอย่างเลย เออ พี่เข้าใจ
ใช่ค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งก็มองว่าอยากจะทำโครงการสักหนึ่งโครงการที่ที่เราสามารถช่วยส่งเสริมเขาอะค่ะ
ใช่แล้ว
อย่างน้ำผึ้งไปพูดในเรื่องของเกี่ยวกับ เอ่อ ในโครงการของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ค่ะ ในเรื่องของ I Belong ก็พูดกับเรื่องของคนบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติสัญชาติค่ะ ซึ่งเหมือนเขาก็เอาน้ำผึ้งเป็นเคสตัวอย่าง ว่าทำไมเราถึงได้รับสัญชาติมา เราทำกิจกรรมอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเราได้เข้ามาจุดนี้ ซึ่งเราพอเราไปนั่งดูแล้วก็เออมันมีอีกหลายคนนะที่ยังที่ยังเป็นเหมือนเรา แล้วก็ขาดโอกาสพลาดโอกาสต่างๆที่เขาอยากจะทำ แล้วก็อยากเป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้ แล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เขาได้ว่ายังมีอีกหลายคนที่รอความช่วยเหลือในในจุดๆนี้อยู่ค่ะ
อืม โอ้โฮ สุดยอด อยากรู้จังเลยน้องน้ำผึ้ง
อืม
อันนี้ถามได้ไหม insight แบบว่า เฮ้ย มันยากไหมกับการที่เราแบบ แบบ จะได้รับสัญชาติอะ แบบมันยากไหมสำหรับเรา หรือว่ามันใช้เวลาไหม อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับน้ำผึ้งเองน้ำผึ้งรู้สึกว่าตอนนั้นคือยากมากค่ะ น้ำผึ้งทำเรื่องตั้งแต่อยู่ป สี่อะค่ะ ป สี่ จนน้ำผึ้งเพิ่งมาได้รับตอนม หก ซึ่งของน้ำผึ้งมันพลาดตรงที่ไม่มีใบเกิด พอไม่มีใบเกิดเสร็จปุ๊บเขาไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติไปก่อน
อืม
พอขึ้นม หก มา น้ำผึ้งพยายามทำทุกอย่างเลยนะคะ เพราะน้ำผึ้งรู้ตัวเองแล้วว่าตั้งแต่ม สาม ก่อนขึ้นม สี่ รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิสอบ ไม่มีสิทธิสอบแบบกสพทอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปเป็นแพทย์
อืม
หนูก็เลยไม่ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องการเรียนนะคะ ก็เลยเก็บกิจกรรมต่างๆทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมที่เราสามารถยื่นรอบที่หนึ่งได้ เพราะรอบที่หนึ่งเขา
อือฮึ อือฮึ
อะไรยังคะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ ๆค้างไปนิดหนึ่งลูก
โอเคค่ะ
อือฮึ
<chuckles> ค่ะ ก็น้ำผึ้งจะพลาดเนี่ยกลัวว่าตัวเองจะพลาดในเรื่องของการสอบ เพราะว่ากลัวจะสมัครสอบไม่ได้ค่ะ ก็เลยเก็บกิจกรรมทุกอย่างเลย ซึ่งกิจกรรมนั้นก็คือมีทั้งการแข่งขันโครงงาน การเข้าไปเป็นตัวแทนต่างๆ
อืม
เพื่อที่จะได้ตัวเองมี portfolio แล้วก็ยื่นเข้า ที แคส รอบที่หนึ่งได้ค่ะ สำหรับน้ำผึ้งคือมันยากตรงที่เราต้องพยายามทำทุกอย่างคูณสอง เพื่อที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการ ซึ่งน้ำผึ้งใช้ระยะเวลาสามปีนั้นนะคะในการเก็บกิจกรรมทุกอย่างเลยเท่าที่ตัวเองจะทำได้ คือมันมันเหนื่อยกว่าการอ่านหนังสือสอบ
อืม
เพราะว่าเราทำตลอดตลอดเวลาเราต้องพยายามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ
มันก็เลยเหนื่อยสำหรับน้ำผึ้งมากๆค่ะ
อืม
แต่ก็พอเราได้มาปุ๊บเราก็รู้สึกภูมิใจนะที่ที่เราได้มีประสบการณ์ด้วย
ใช่
แล้วก็ได้สัญชาติกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิศ คือนี่พี่โพสต์เฟซบุ๊กให้นิดหนึ่งนะคะ แบบว่าขึ้น ขึ้นคิว ตอนแรกแบบว่า ตอนแรกแบบตื่นเต้นมาก กลัวน้ำ น้ำผึ้งจะเข้ามาไม่ทันนะคะ ก็อย่างที่บอก เฮ้ย แต่เรื่องเนี้ยมันแบบ <tsk> ดีอะ อยากรู้ว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า ความท้อแท้ของเรามีไหม คือเราเคยมีแบบความน้อยเนื้อต่ำใจหรือท้อแท้ไหม แบบ หรือเรามี motivation ตัวเองยังไง เออ พี่อยากรู้ อือฮึ
ท้อแท้มากค่ะ ช่วงที่เรายังไม่ได้ใช่ไหมคะ มันมีครั้งหนึ่งก่อนน้ำผึ้งจะไปแข่งอะค่ะ น้ำผึ้งได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้ำผึ้งไม่ได้สัญชาติ แล้วไปขอวีซ่า
อา
น้ำผึ้งขอ สาม ครั้งถึงจะได้ สอง ครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ให้เพราะว่าไม่มีสัญชาติค่ะ
อืม
ครั้งที่สอง
อืม
เขาก็ไม่ให้อีก ซึ่งครั้งที่ สอง น้ำผึ้งท้อแล้วแบบไม่เป็นไร ในทีมมี สาม คน เราก็ให้เพื่อนในทีมไปแทนแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของเราก็คอย support เพื่อนอยู่ข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนอาจารย์ทางโรงเรียน อาจารย์ทางโรงเรียนเขาอะค่ะ เขาก็แบบว่าไม่อยาก เออ น้ำผึ้งทำมาขนาดนี้แล้วไม่อยากให้มันจบแค่นี้ เขาก็เลยพยายามขอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐอะค่ะ ให้เข้ามาช่วยในเรื่องของการให้สัญชาติโดยเร็ว ซึ่งตอนนั้นก็โชคดีมากๆเลย
อือฮึ
คือน้ำผึ้งก็ได้สัญชาติมาวันที่ สิบ แต่ว่าเพื่อนๆน่ะเดินทางกันแล้ว แล้วก็น้ำผึ้งต้องรอวีซ่า
อ๋อเราก็ยืน ไป
ใช่ค่ะ น้ำผึ้งก็ต้องรอวีซ่าอีก อีกประมาณ สอง วันถึง ก็น้ำผึ้งได้เดินทางประมาณวันที่ สิบสาม แต่เพื่อนน่ะถึงที่อเมริกากันแล้วนะคะ แล้วก็คือมันท้อตรงที่เรารู้สึกว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันถึงได้ยากจังเลย ทำไมมันถึงเป็นจุดที่เหมือนตัดโอกาสของเด็กหลายๆคนที่เขามีความสามารถที่เขาอยากจะ อยากจะแบบพัฒนาประเทศเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรากลับมามอง เออ มันก็อาจจะมีเหตุผลของเขาที่ ที่เขาต้องใช้ในการยืนยันตัวตนเข้าประเทศ แต่พอเราแบบเป็นบุคคลที่ไร้รัฐได้สัญชาติไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เกรงว่าเขาจะกลัวในส่วนของการที่เราไปแล้วเราจะไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลย
อือฮึ
อาจจะให้ยาก แต่พอได้สัญชาติปุ๊บน้ำผึ้งก็ไป แล้วก็ต้องเพื่อนไปเป็นคณะเลยนะคะ กับ อ่าตัวแทนของประเทศไทยประมาณ
อืม
สี่สิบ กว่าคน สามสิบ กว่าคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่น้ำผึ้งก็เดินทางไปกับอาจารย์สองคน ซึ่ง ซึ่งน้ำผึ้งก็ไม่เคยไปอเมริกาเลย ไม่เคยไปต่างประเทศเลย แต่แบบประสบการณ์ครั้งนั้นก็คือหลงซานฟราน
ค่ะ
<chuckles> แต่ก็สนุกมากค่ะ ซึ่งมัน มันท้อแท้ตรงที่ ตรงที่เราได้ยากกว่าเขา แล้วเราต้องใช้ความพยายาม คือเสียเงินแบบเยอะมาก แต่ก็ในการขอวีซ่านะคะ แต่ว่าเรา เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเลย แต่ว่าเราซีเรียสในส่วนของการที่แบบว่าทุกคนต้องมา ต้องมาช่วยเหลือเรา แล้วทุกคนก็เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเห็นเขาเหนื่อย เราก็เหนื่อยตามไปอีก แต่ motivation ของมึงก็คือไม่ เราจะต้องไม่เหนื่อยนะ ทุกคนเหนื่อยเพื่อเราอะ เราทำขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องทำให้ถึงที่สุด เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยหายเหนื่อยในสิ่งที่เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
สุดยอดเลยน้ำผึ้ง โอ้โฮ คือพี่พูดแล้วมีกำลังใจเยอะเลยนะ คือเอาจริง ๆ นะ พี่เคยแบบ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า เฮ้ย ล ชีวิตเราเหนื่อย ชีวิตเราเครียด อะไรเงี้ย พี่ก็เป็นนะ คือไม่ใช่ว่าแบบว่า โอ๊ย ดูยิ้มแย้มร่าเริง แล้วจะไปมีความสุขตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วแบบคนทุกคนเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องแบกรับอยู่เยอะเลย อยู่ที่ว่าเราจะแบบ เฮ้ย ก้าวข้ามผ่านตัวเนี้ยไปได้ไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็วันเนี้ยค่ะ คือเหมือนอยากจะคุยสั้น ๆ นะ แต่ในอนาคตเนี่ยพี่ก็อาจจะมีแบบ อาจจะฝากน้องน้ำผึ้งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ เผื่อน้องน้ำผึ้งเนี่ยมาแชร์ หรือว่ามาสัมภาษณ์หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ฝากน้องด้วยนะคะ ก็ใช้เพจนางสาวหาทำของเราเป็นสื่อกลางในอนาคตของน้องนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องน้ำผึ้งด้วยนะคะ ที่ทางสมาคมไทย ไอ โอ ที นะคะ ใน Clubhouse น้ำผึ้งคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้น้อง น้ำผึ้งช่วยแชร์หน่อยเกี่ยวกับ เฮ้ย มีอะไรอยากจะพูดไหม หรืออะไรที่เราอยากจะ speak out อย่างเงี้ย เออ สามารถแชร์ได้เลยนะ อือฮึ
อืม ก็ เอ่อในถ้าในเรื่องของปัจจุบันใช่ไหมคะเราก็อยากจะช่วยในเรื่องของอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดให้โอกาสกับสำหรับเด็กๆที่เขาอ่าพยายามจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะอย่างของต้องขอขอบคุณพี่กิ๊ฟมากๆที่ที่ให้ช่องทางน้ำผึ้งคือช่องในเพจของนางสาวหาทำที่น้ำผึ้งได้เปิดได้พัฒนาศักยภาพตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครที่กำลังติดตามอยู่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสหรือว่าเรามีช่องทางที่เห็นเด็กๆคนไหนที่เขาอยากพัฒนาศักยภาพตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะช่วยเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นแนวทางหรือว่า
อืม
guideline ให้เขาได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองเพราะว่าน้ำผึ้งเชื่อว่าเด็กไทยหลายๆคนนะคะเขามีประสิทธิภาพมีศักยภาพมากๆที่จะโชว์ในสิ่งที่ตัวเองทำได้ในโชว์ในสิ่งที่ตัวเองพยายามสื่อสารหรือว่าพยายามแสดงออกมาอยู่อะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีช่องทางหรือไม่มี stage ณตรงนั้นความพยายามเหล่านั้นที่เขากำลังทำอยู่มันก็อาจจะหายไปซึ่งน้ำผึ้งก็คือคนหนึ่งที่เคยโดนตัดอ่าโอกาสต่างๆออกไปเพราะแค่เรื่องสัญชาติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีช่องทางนี้แล้วทุกอย่างเลยที่เราทำได้ทุกอย่างที่เราช่วยเขาได้ก็อยากจะให้ช่วยกันค่ะเพราะว่าเด็กเด็กเด็กเรานั้นมีศักยภาพแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
สุดยอดมากค่ะ คือแบบพูดแล้วแบบ เออ มี inspire เลยนะคะ ก็ฝากค่ะ คือกิฟก็รู้สึกว่าน้องน้ำผึ้งค่ะ เป็นอีกหนึ่งเพชรค่ะที่สามารถเจียระไนได้ อย่างกิฟค่ะก็เริ่มต้นมาเหมือนกัน คือพี่ก็ได้เริ่มต้นจากการรับโอกาสเหมือนกันน้ำผึ้ง คือเราไม่ได้เก่งที่สุด ไม่ได้ดีที่สุดค่ะ แต่เรารู้สึกว่า เออ ถ้าเรามีโอกาสแล้ว ทำไมเราไม่ทำให้มันดีที่สุด เหมือนที่น้ำผึ้งบอกอืม
ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมมาก ๆ เลยที่ ที่ติดตามนะคะ ถึงแม้ว่าตอนช่วงแรกอะจะตะกุกตะกักนิดหนึ่ง น้ำผึ้งพี่ก็พูดคนเดียวเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบว่า เออ น้องจะเสร็จตอนไหน อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาร่วมจอยนะคะในทีมนางสาวหาทำของเรานะคะ ก็วันนี้ค่ะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ